สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาว่าด้วยเรื่องจอ iPhone ทำไมถึงแตกง่ายแตกเย็นขนาดนั้น
อืม
แตกในแตกนอกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวใจเย็นไปนู่นเพื่อน
อ่ะ
อันนี้จอ
ช่างจัดการเลย
5S นะครับ เอ้ย 5 ธรรมดา อันนี้จอแท้จะเป็นลักษณะนี้อันนี้จอแท้ นี่ก็อันนี้ 5S นะครับ 5S ซ็อกเก็ตจะไม่เหมือนกัน ก็จอแท้เหมือนกัน อันนี้ จอ 5 iPhone 5 ยังไม่แตกนะครับสองจอนี้ อันนี้แตกแล้วให้
นี่แตกแล้ว
5ครับ นี่นะครับ เรามา test อย่างแรกเลย เอาฝาเบียร์ขูด ฝาเบียร์มันมีรอยคม นี่นะครับ ฝาเบียร์มีรอยคม เรามาขูดกัน ดูนะครับ
ว่าทนไหมจอ iPhone เนี่ย
จริงๆแล้วอ่ะ ไอโฟน ไม่ต้องมาติดฟิล์มนะครับ แต่คนทั่วไปเขาคิดว่าต้องติดฟิล์ม กลัวจอเป็นรอย
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย ผมขูดแทบตายเนี่ย เอากุญแจรถมั่งกุญแจรถ เห็นไหมครับ อ่ะจอนี้ด้วย จอทุกจอ ผมขูดให้ดูจอทุกจอเลย ฝาเบียร์คมๆขูด โอ้ยมีรอย
อันนี้มีฟิล์มไหม
อ๋อนี่มีฟิล์ม
นี่ลอกฟิล์มดิ
อ๋ออันนี้มีฟิล์มนะครับ มีฟิล์ม
ลอกฟิล์ม
อันนี้มีฟิล์ม ผมเอาฟิล์มออกก่อน นี่ฟิล์มออกนะครับ ใหม่ๆเลย อันนี้ใหม่ๆเลยครับ ผมขูด ไม่เป็นรอย ไม่เชื่อ ดูได้ ไม่มีรอยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ไม่มีรอย ปึ๊บ เรามา test
แตกไหม
เสียงแน่นๆครับ ค้อนนี่อันนี้ค้อเลยครับ
แน่นๆเลย คอนวิเศษ
ไปยังแรงครับไปยังแรงให้กระเด็นเลย ไม่แตก นี่ก็ตียังแรง ข้างด้านนี้ด้วย ตียังไงก็ไม่แตก 5X ก็เหมือนกัน ไม่แตก แต่ที่เขาแตกกันมากๆ ดูนะครับ อันนี้ผมออกก่อน อันนี้จอไม่แตก จอใหม่ๆเลย ใหม่ๆเลย ที่เขาแตกกันส่วนมาก เพราะแตกมุม มุมนี้ทุกมุมครับ ที่เป็นที่บอบบางที่สุด ดูนะครับ มุมนี้ ไม่แตกอ่ะ
เอาอีก
เอาอีก เอาอีก เอาอีก
จอมันเหนียวไงจอมันเหนียวจอมันทนจอมันทน
ไม่แตกอันนี้จอมันเหนียวครับ เห็นไหมครับ
เรียบร้อย
แรง ไม่เชื่อดูตอนนี้
เอานี้มั่งเอาล่างนี้มั่งเอาล่างนี้มั่งปุ่ม home มั่งปุ่ม home มั่ง
เอาล่างนี้มั่ง เอาล่างนี้เอาล่างปุ่มโฮม โอเคครับ ยังครับ
เหนียวอยู่
ยังเหนียวอยู่ เพราะมันไม่โดนเหลี่ยม เพราะเมื่อกี้ผมตีตรงนี้ ตรงนี้ ยังครับ ไม่โดนเหลี่ยม
ยัง โอ้เรียบร้อย
เห็นไหมครับ ที่แตกกัน เอาตรงนี้เหลี่ยมๆ เอาตรงไหนมั่ง ตรงข้างๆนะ ข้างๆ ดูนะครับ
เรียบร้อยครับ
เห็นไหมครับที่เขาแตกกันข้างๆ แต่อันนี้จอที่เขาเปลี่ยนทางร้าน ถามว่าทนไหม โอเค ทนเหมือนกัน นี่มีฟิล์มอยู่นะครับ ผมขูด ผมขูดก็เป็นรอยผมเอาออก เดี๋ยวเขาจะลูกค้าจะได้ไม่ต้องคิดว่าเอ้ยจอแท้ไม่แท้ ร้านค้า คนบอกว่าจอแท้ไม่แท้ดู นี่ครับขูดไม่เป็นรอยเหมือนกันครับบอกแล้วจอแท้เหมือนกันคนทุกคนบอกว่าจอปลอมเปล่าจอก็เปล่าลองดูครับ ไม่มีรอยเอากุญแจรถขูดบ้าง เอาแล้วไหนบ้างอะเยอะๆเลยครับ อย่างเงี้ย ก็ไม่มีรอยครับดูได้ เนียนครับ ทุกอัน ผมตี ไม่มีแตกครับ ดู ไม่มีรอยด้วยครับ แต่พอตกข้างตกมุม จะเป็นงี้ครับ
เรียบร้อย
เห็นไหมครับ โอเค
เพราะฉะนั้น
ผม
อย่าทำข้างหล่นนะครับทำหล่นตรงกลางนี้
ใช่ครับ ทำ <laughs>
นี่ทำหล่นตรงกลางจอจะได้ไม่แตก
ทุกคนก็บอกว่าทำไมจอแตกง่ายแตกง่ายจริงๆแล้ว ไอโฟน จอแตกยากมากครับ โอเคผมขอจบการรีวิวแค่นี้ครับ